ไปดีเด้อเพื่อนทุกคนเด้อถืว่านี้ค่อยกับอาหนานุกใสเขาก็มาล้อปลาล้อดงเนาะพอด,นะดีเขาแยกทางได้ให้ามาแล้วด้วยแล้ค่อยขึ้นมาทางทางห้อยแต่หนึ่งแล้วลุกใสไปห้อยแต่หนึ่งค่อยค่อยเอ่อขึ้นลอ้อห้อยตัวนี้ลขึ้นไปถึงไปเบึ้งอันนะ่ปลูกผลไม้อยู่ถึงว่าเป็นบ่ ถ้าถ้าว่าเป็นเฮาก็สีเฝ้าอยู่พี่เลยแต่ถ้าว่าบุเป็นเฮากับสีนับกันไปจุดใหม่เลยด้วยจำังกันไปด้วยว่าสีผลไม้นี่มันสิเป็นบ่มันสิมีตัวกระลอกกินบ่น่าแนวาตรงน่าตรางนีชุดเจอเลยทหารนูๆๆ้นกู้ให้อตุยถ้าเตาตุตตนจีแม่เจาะวันอาทิช็อตเลยนะ

เป็นผลมไม้ที่ค่อยว่ามาเบึงในกุดนี้เนะ่ยเมื่อนั้นเดินพันมาค่อยเขมาเฝ้าท่านึงเ่ะยิกนกระโลกไปส่งตัวบุได้กุ้งนี่นะเธอคนอยังบินมาเลปะละละ็ายถึงมาเมืนจะบินอันนี้จนะเจอแน่นจะนิดหน่ะ thì lúc nãy vừa nó nhún rồi, bây bao tập bốn non phổ non nữa cười chỉ dành đâu đấy Khi mà hân cũng mang thì về mừng hân bộ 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 sùng phao làm bộ phao đây, Để nên nó nhìn cái lọt hoang thường thường bây giờ khơi mà mừng ถึงปลาดงดิบเนี่ยมาสิมีมากให้กระลอกกิน,นบ่เบึ้งนี้คือสิบบมีหนังนะบึงเธอกระลอกมันไตไปมาแล้วมันฮ้องสิแล้วคยสิลงไปหาลูกชายด้วยไปเบื้งมากสุโก,โก้นะลูกชายโทรมาบอกว่ามีอนามีมีตัวซักกินอยู่กระลอกกับตุงเงินนะี่นะแล้วคยสิลงไปเบื้งอนามาสุโก้ตัวที่ลูกชายเป็นบึ้งให้เป็นอะไรเนาะ mà hót thường là Masuko xài... qua... Thế Lục Sĩ, bảo là, cứ gìn đi được mà họ này bừng này như một gìn đấy, coi như một đất xúc đi này, cũng như này là và họ chỉ lồng vào lùm phun thôi, phải to ấy để Thế Lục Sĩ mà thường thì lao nhìn đấy, là cái này cho nên như... cái này cấm đèn, và tiếp tục nữa, họ như chỉ phải to lùm như và

tỏ bít xí na cho nó nó nhổ bít bông nó nó tỏ bít khô trắng thế bé không biết bao la ơ ซานไหลด้วยจุดนี้นะโมเป็นธรรมดาคือแต่พุ่นมาเบิ่องท่านหอนตัวหนึง่งตัวนี้เด้อหลายปีก่อนมีมู่บอกว่าเปิดท่าห่อนตัวนี้เขาก็มาเบิ่งท่านนึงแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าวายูเดี๋ยวนี้กลับมาก็คือวายูคือเก่าโมเมนต์วยูเลยบางเท้อก็สีบุบมีแล้วดับเม็ดแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันยุบใกล้เลย ยุ่ใกล้ระยะยนคนมาเฝ้าเหมืดแล้วทำตัวนี้เพงมาสู่เติบเลยด้วยแว่าเขารอแต่พุ่นลงมาวันน้ำตงน้อยเก่าบนเก่าด้วยหมมีบ่อนเลยอยู่พุ่นอ่ะเอาสีลองอันน่ะ เฝ้าอยู่พี่ฮอดอะนนะประมาณเก้าโมงสิบโมงนอกจากออกการไปลงไปหาไม่น้ำกว่างพุ่นเลยว่าเบิึงว่าเป็นอะไรนะก็อยู่จุดนี้แล้วให้ลูกใส่อะนนะไปอยู่ก,กุกอะนนะอยู่ฟากอีกฟากหนึง่งครับกุกมาสกโก้เลยติดตามนำการเนื้อวาสีเป็นอะไรนึกขึ้นนี้นะเห็นแต่ว่าบนเก่าซื่อๆนี่ยังบ่ฮู้วาสีมีอะเด้อบ่ หอยกินนี่เป็นซีเมนต์ก็ลอกบมดบุกกินไหลคือมื่อนาเขามาทำยิฐนั้นเก็เขายิงไปสองตัวแล้วทุกคนดูที่ตําน่งการได้เพื่อนทุกคนด้วยเป็นอะไนะ ตัวกระลอกนี่อยอมเลยเด้อมาเฝ้าหนะมาสโกุต้นนี้นะที่พันมาถือว่าค่อยเฝ้าน่าต้นนี้แล้วมันมากินต้นหนยุดลุ่มฮนเข้าไปยิงแล้กันยิงบุได้บ่มีที่ตั้งปืนบ้านนี้เรามาเฝ้ากกยุลุ่มฮนพักมากินตัวยุดเถิงพีอีนึงเลยยิงบุถือๆๆอีก ไีเล่น้ว้ตัวเดียวคอยลายได้เด,ด็กระลอกตัวเดียวคืนนี้นะ,ะติดตามกันด้นนะวาเราสิกา้านี้ลงไปลุ่มพุ่นเราจะเป็นนอนยอยพุ่นเนยลยสีห็นเดินเเก้าโมงครึ่งเลยหรือว่าสามทุ่มเลย ที่ไปไนะการไปน,นอนอยู่เถอะที่เรื่องเ้าเราอาจจะลรอเยมาอนกับลอออยู่แถวถึงที่ก่อนกุม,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 มหายจะเป็นกนนี้นะ บึงว่าสิมีนกมีหยังกินบ่บ่ฮู้ว่าสุกหรือว่ เด้อเพื่อนทุกคนเด้วถือว่าหนิงได้เตะกระโอกส่งกระโอกส่งตัวกระตินกเขียวส่งสารตัวเด้อเก็บมาให้เนี่ยบูมีนเด้อเลยนะพอดีกลับเลยเด้อเห้องมาเจ่คืนเดียวแล้วกลับก่อนเด้อแล้วค่อยเจอกันใหม่ในทริปต่อไปเด้อชินจิโก้เราจะพุ่งยิ่งสุดเลยนะ ihan mece mwenyong mwena katon jime do oh suni jeje laji do to nyonan jowa api nyonan su